ทำอะไร
เราได้หนับพาไปอ่ะผมไม่ผมเนี่ยเราพาเราไปอ่ะ
ธรรมยาตรา
มันไม่ใช่ไม่จะรูดนี้ อุ้ยอุ้ยสู้สู้สู้ มันไม่ใช่แล้วเนอะ
มันก็ไปดึงกันเลย
เออสงสารออกด้วย
ฮักต้องมาจะขึ้น นั่นน่ะอ่อนยวบนั่นน่ะ
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เอา
ได้หามส่งโรงพยาบาล
ไม่ไม่เอาแล้ว ไม่ไม่เอาแล้ว
หน่วยแดงหน่วยเหลืองแล้ว
อ้าวเขาจะลงไปดูอะไรกันนะ ตาทำอยู่คนเดียวป่ะ บอก
มันหน่วยหน่วยค่อยกินสิบ่หลายบ่ได้ปิดเอารอดให้มันอ่อนออกไป
ทำนี่อะไรวะ แต่ว่าก็มีอยู่ดอก
จับจับเบิ่งหน่วยใดเออ
ไหนวะวะ
นั่นล่ะกินได้ละจังซั่น
ผมว่าแต่
ครับอันนั้นบักเงาะ มันสิมีหลายหน่วยอยู่ดอกครับมื้อนี้ล่ะหาเบิ่งเอา
ใส่ต้นหมวกวะ
ได้ได้
ใส่ข้าวใส่
โอ้หลวงพี่ทิวเด็ดใจเลย
เอารถเอาไปเพื่อลูกตีทั้ง
ฮะ ได้หมดอะผมอะ
เขาบอกว่าปล่อยไปคือคนจอดจัดแต่ไม่ไง
มันรถไถความเลยบ่ บ่ ห้องไฟไล่
ช่วงที่มามันหน่วยใหญ่หลายใครเนาะเดี๋ยวนี้มันหน่วยอ่อนๆแล้ว หน่วยปลาย
มาทำกี่โมงไงปกติ
บ่เพื่อนผมพุ่นแหละตั้งแต่หกโมงพุ่นแล้ว
หกโมงไหนช้างมันลงมาตรงไหนอ่ะ
มาน้ำทางไปหั่นน่ะลัดไปป่าย่างไปพุ่น
อ๋อ
ไปป่าขี้เหล็กพุ่น
ไอ้ทำทำอยู่เคยเห็นมันลงมาไหม
เห็น
แล้วทำไง
เห็นจะหนึ่ง เที่ยแรกเลยอ่ะบักไงบักง่า
อืม
เม็ดพุ่นละ
แล้วทำไงทีนี้
ไว้
<laughs>
ที่แรกเห็นแกขาอ่อนคือกันแล้ว
<laughs>
ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
อืม
กินข้าวโพดแห้งอยู่ให้หน้าผมอ่ะนะมองมองพวก
อืม
หน้ายางมานั่นแหละ
ครับ
ไอ้ขางฟ้านั่นนะ
อืม
มันมีกกขี้เหล็กที่ผมผมเผามันตายอยู่แกกกเผา
อืม ครับ
ขี้เหล็กเป็นภูมิอยู่มันมานั่งกิน ไอ้มันกินข้าวโพดอยู่หันช่วงนั้นผมเลี้ยงหนู
อืม
เลี้ยงหนูเดี๋ยวว่าหนูมันออกไปไปกินข้าวโพดอยู่แถวนั้น
อืม
ก็แก๊บก็แก๊บก็แก๊บมันยำข้าวโพดแห้ง
อืม
อยู่บางกกขี้เหล็กอ้าวมันเสียงหนูอหย่างมันออกมาอยู่พี่ว่าว่า
ช้าง อืม
เพราะนี่ ผมก็ย่างไปเบิ่งประมาณสองทุ่มผมบ่เปิดไฟเด้ผมสิไปพิจารณาเบิ่งว่า กับความมืดนั่นสิเป็นจังไดมันก็เห็นเดี๋ยวรับเขากับมุมไม้อยู่
อืม
พอล่างๆอยู่ วันนี้พ่อ ไปยืนตรงพักขี้เหล็กพอดีบังกับสร้างพอดีบัดนี้
อืม
คนละฝากคุมขี้เหล็กเลย
อืม
เสียงหย่ำหยังเอ้า หนูออกมาจากกอกล้วยนี่หรอว่าว่า
<laughs>
ก็เลยลองหลีกหลีกเบิ่งว่ามันมองมันกินมันสิเคลื่อนไหวบ่
อืม
ก็เลยย่างถัดไปอีกหน่อยหนึงบัด วิทย์กกขี้เหล็กพอดี เจอสร้างอยู่หันเลยบัดนี้ <laughs> เนี่ยสักขนาดก็ไผ่นี่ล่ะเนี่ย
เนี่ยนะ แล้วทำไงหนี
แต่กลางคืนนะ
อืม
แล้วพวกเรา มันก็เห็นคน มันก็นิ่งบ่
อืม
นิ่ง มีมีหูมันที่ไรยุ่งแบบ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 อยู่
อืม
เล่าก่อนแล้ว
โตบุก
ยาย
ใหญ่หนึ่ง
หาหน่อไม้
โอ้เจอของจริงระบาดนี่วะ
เออ
ผมก็ถอดเกิบไว้โยบมองเกียมองห่างนอนเดี๋ยว
อืม
แต่กี้ผมเลี้ยงไก่ผมเอาตะข่าย กันไว้ บ่ให้หมาให้หยังเข้ามาพอผมติดไปผมก็ เอาตะข่ายปลดแล้วก็ ออกไปแล้วเอามากอไว้คืน บัดเห็นสร้างมันบ่คิดพอตะข่ายว่ากันเจ้าของเด้
<laughs>
ยาง พอวิทย์มันก็ริ้วริ้วริ้วเลย <laughs> มันตำตะข่ายเจ้าของล่ม
อ่า
ไปโทรไปบอกหัวหน้าเขาว่า โอ้ยสร้างมากิน ข้าวโพดอยู่ไห้นี่หัวหน้าวะ <coughs> เขาว่า โอ้ยเดี๋ยว เขา ว่าตัวนี้มันดื้ออยู่ที่ว่าท่านว่า
อืม
ได้โตช่าง เพราะว่ามันจะมีพวกละครช้างเล่มาเลี้ยงเรื่อยนะ มาเปิดการแสดงแล้วก็เลี้ยงอยู่ในป่าช้าลาว แกก็ดีใจแกก็สาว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 ใส่ตะกร้า แกก็ไปดูข้างหน้า สาวมาสาวมาพอมันติดกึกแกก็เลยแหงนดู ช้าง แกดึงช้างมา
จบเหรอ
แกวิ่งแกวิ่งจากป่าช้าไปถึงนาแกจักสองโลเลยแหละ
เอาสามสอง สามสองหนึ่ง
นั่งอยู่บนกระท่อม
ไม่อะไรหนึ่งนาที
แม่แกเป็นไรเหรอ
ยังไม่ยุดดีๆยัง
ยังไม่จบนะเนี่ย
ยังไม่จบ ยังไม่จบเออ
ต่อไปอาจารย์
จบยัง
ฟังเขาไปสอนแล้ว
จบแล้ว
แต่สมบัติเลยครับ
มันยาวไปเลยมันเป็นคล้องยาวไปเลยได้เนี่ย
บ่ที่แรก บ่ที่แรกอาจารย์ อาจารย์แล้วคืออยู่ช่วงกลางๆมัน
น้ำมึน
ไปได้ไหมนะอาจารย์ ครับ ไปก็มีอยู่นะ เออถ่ายทอดสดเอางานเข้าแล้วผมว่า
อืมมันเป็นช่องมาเลยนะ
ใครมีมีดเนาะ
เดี๋ยวมีอยู่นี่
อะไรนะ จัก
ผมเห็นในลานเลย
อะไรอาจารย์ ฮะ ไหนมีดอะ
เปิดเปิดที่
ต้นอะไร
อันสกุล
มันทางอะไร
เปิดดูเปิดดู
ละเอียดเลย เอาเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งคือสิเป็นเงินน่ะ
มันมันบ่เป็นสนิมเดียว
คือเงินน่ะ
มันจะมาทันเขาอบรมนะผมเลย
พอโยนแดนแล้วความเกลียดแดนมาแล้ว ละคร รับมาเต็มพิกัด
สวัสดีพี่น้อง มาเด้ออยู่ไสบ่เนี่ยมันแม่นโพ ผู้ใดบ่เนี่ยฮอดภาคเหนือแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยสมปล่อยบ่นี่แม่นแม่
นิมนต์พระพุทธคุณเจ้าพิจารณา
ไปตายตายแล้วก็เราก็ได้ไปฟังก่อน
ขอกราบเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเมืองประธานฝ่ายสงฆ์
นี่นึกว่ามาเดินเอเวอเรสต์นะเนี่ย ตายแล้ว
อ่าขอขอภาพนี้หน่อย
โอ้โห
เอาเอาหมูคุกให้หน่อย
นี่เลยดูดิ ก็วันนั้นก็ยังงี้ดิแต่
ไม่น่ะสองสี่
นี่นี่คืออะไร ฟันดีๆได้อยู่เลย ทรงได้อยู่
จอยตรงนาเลยจอย อะไรเนี่ยผมมาจากหัว ยิ้วไม่ใช่ไหมน่ะมันจะไม่ถูกภาพ
การหมูรอบจะเป็นยังดีแล้วนะ
นี่เด็กครับหินฝนหินฝนมีด
แม่
ก็ตัดเอาเลย
ต้องการต้องไป
ฮะ
ดูอาจารย์หน่อยจ้ะ
ดูอาจารย์
โอ้โห
ได้
อ่าน